มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นนกุล-แอฟ แย้มแพลนวิวาห์ รอไม่นาน แฟนๆเตรียมเฮเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์หวานซึ้งที่แอบแฝงไปด้วยความฟินนะคะ เมื่อนนกุลชานนท์และแอฟทักษอร ควงกันมาร่วมงานเปิดตัวโครงการใหญ่ วันแบงคอก พร้อมทั้งถูกรุมถามถึงเรื่องแพลนวิวาห์ หลังจากหนุ่มเจมส์จิรายุ เพิ่งจะเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวโฟมแต่งงานไปหมาดๆ งานนี้ทำเอาสื่อกระหน่ำถามกันไม่หยุดว่าคู่นี้จะมีข่าวดีตามมาติดๆหรือเปล่า ด้านแอฟตอบว่าเจมส์เขาตั้งไว้ตั้งสิบปี หันไปมองนนกุลพร้อมบอกว่าเดี๋ยวแอฟจัดการเองค่ะก่อนที่นนกุลจะยิ้มเขินๆและให้คำตอบชัดเจนว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ สำหรับผมคิดว่าไม่นานไป นอกจากนี้ยังเผยความรู้สึกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แฮปปี้ดีมาก ไม่ต้องรอถึงสิบปีแน่นอน อาจจะเป็นสามปีก็ไม่เกิน งานนี้แอฟถึงกับหันหน้ามาแซวกลับว่า อันนี้ไม่ได้ตกลงกันมาก่อนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคำตอบที่น่ารักและเผยถึงความสัมพันธ์แฮปปี้สุดๆของทั้งคู่ รอไม่นานข่าวดีมาแน่ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ